สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางลูกชายพ่อลีเด้อนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายก็ลองไปติดตามความฝันเพิ่นนะครับเพิ่นว่าฝันแปลกฝันดีนะครับ น่าจะมีโชคไปติดตามกันเลยครับ พอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางลูกชายพ่อรีเด้อนะครับพ่อลีเป็นคนเราเนาะ
ครับครับ
นะครับลูกชายพ่อลีคนรอเพิ่นบ่ยอมโชว์ตัว
เพิ่นอายเป็น
ให้เป็นนะ
บ่คือจั่งพ่อดอกพ่อนี่จั่งมักกล้อง
เออนะครับ ลูกชายพ่อลีนี่เป็นคนฝันแม่นให้เลยเนาะ
อืมเอามันฝันแม่นอยู่
ครับ
ว่าสิซื้อเลขซื้อเล่นอิหยังยามใดก็ต้องถามมันก่อนนี่
ครับ
มึงฝันว่าหยังเอ่ย
ให้ว่าแต่แรกๆก็มีล่าสุดนี่เป็นเลขที่เป็นฝันว่างูเข้าบ้านหลายๆเนาะ
ครับ
เลขออกรู้สึกว่าจะออกสี่หก
ครับ
สี่หกกับไอ้เก้าหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่
แล้วก็มาบางไอ้นี่เพิ่นก็ฝันว่า มีไข่อยู่ในห้องเพิ่นหลายๆบ่เกินสิบดอกเพิ่นว่าบัดไข่ออกแตกออกมาแล้วบัดเป็นแมวย่างออกมาว่าเลขมาออกอย่างนี้
ที่แรกออกแล้วสิบเก้าได้เขาเรียกก้อนเพิ่นสิคือว่าก้อนเพิ่นสิเว้าฝันนี่เพิ่นบอกก้อนว่าสิเลขบ้าน
เออแม่น
มันออกสิบเก้า
อ้าว
สิบเก้าลาวเนาะ
ปัจจุบัน
มันบอกอยู่มันบอกว่าสิเลขบ้าน
บ้านนี้เฮาเลยมาถ่าย
เลขแมว
เลยมาถ่ายอันแมวลงที่ว่าอันไข่ไข่บ่เป็นแมวน่ะ
เออ แม่นแม่น
หมอรวยตัดให้ว่ามีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์กับเก้าศูนย์
กับเก้าศูนย์
แม่นแม่นแม่น
มันก็มาออกสี่ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ออกลาวอีก
มันออกศูนย์สี่สี่ศูนย์
บนล่าง
แม่นแม่น
งวดสุดท้ายก็เก้าสี่อีกได้ลาวอีกเพิ่นว่าซื้อเก้าสี่เด้
นะครับ อืม ถือว่าก็ยังมาเก้าสี่อีกแสดงช่วงนี้ลูกชายพอลี่นี่เลขเล่าเขาดีเด้
แม่นแม่น
สังเกตเบิ่ง
นะครับเพราะสังเกตเบิ่งอยู่แล้วก็เลยได้ถามมันว่าสิลงทุนยามใดก็ได้ถามมันน่ะ
อืม
มามึงฝันไปพ่อได้มาตีใส่กันจังซี้
ครับให้สังเกตดีได้อพอลี่เด้อสิบเก้าเลขเล่าเนาะ
ครับ
ที่เป็นฟันแมวใคร
ครับ
นะครับ แล้วก็มาออกสี่ศูนย์ที่เขาตีกันอีกเขาลงให้
ครับครับ
ออกสี่ศูนย์
มันนี้มาสี่เก้า
แล้วมาออกสิบเก้าอีกเออสี่เก้าเนาะ
สี่เก้าแม่นล่าสุด
นะครับ นี่เพิ่นฟัน
สามรอบแล้ว
สังเกตสามฟันนี่เล่าเขาเบิดเลย
บัดนี้มาแล้วเด้มาฝันอีกแล้วล่าสุดอยู่นี่
ล่าสุด
อ่า
ฟันมาได้แล้วพอลี่
มันฝันว่า เห็นงูกินหมา มันว่าสิแม่นเก้าอยู่ดอกมันว่า
กินอยู่ไสล่ะ
กับอันนี้บ่ได้ถามกันเว้ย
อยู่ไสล่ะแม่ตุ้ย
เว้ย มันบ่เคยไปไสนะบัดนี้
เนาะแต่เพิ่นบอกให้
โอ้
ใหญ่
ยพวกกับเมียคุณนี่เนาะ
อา
กินอยู่เฮียน
เดี๋ยว
เออ
กินในเฮียน
ไปถาม ถามเพิ่นเบิ่ง
เออ
เอาถามกันแต่ก็ได้ยินถามเจ้าจะวางซั่นแม่นบ่
ถามเบิ่งดู ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
ถามเบิ่งว่า
เอาเดี๋ยวเพิ่นไปถามลูกเพิ่นใหม่กันเด้อนะครับ
เดี๋ยวถามเบิ่งอีกก่อน
เดี๋ยวความชัดเจนเนาะ